สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพฤหัสที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ราคาทองคำสปอตเมื่อคืนปรับตัวขึ้นแรงแตะ สองพันห้าสิบห้า ดอลลาร์ หลังจากสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการจ้างงาน ภาคเอกชน เอ ดี พี ออกมาน่าผิดหวัง ตัวเลขจริงเดือนมกราคมเพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งแสนเจ็ดพัน ตำแหน่ง ขณะที่ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ตำแหน่ง ส่วนสถานการณ์ตะวันออกกลางที่ตึงเครียดอยู่ก็ช่วยหนุนทองคำด้วยค่ะ แต่ว่าหลังการประชุมเฟดทองคำมีแรงเทขายออกมาอย่างต่อเนื่อง ผลการประชุมเฟดเฟดมีมติตรึงดอกเบี้ยไว้ที่เดิม ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ติดต่อกันเป็นครั้งที่สี่ แต่ว่าแต่ว่าประเด็นที่ทำให้ทองลงน่าจะเป็นเรื่องของความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับช่วงเวลาในการปรับลดดอกเบี้ยแถลงการหลังการประชุมบอกว่าเฟดไม่มีแผนลดดอกเบี้ยในช่วงนี้ เพราะว่าเงินเฟ้อยังสูงกว่าเป้าหมายอยู่ ส่วนเจอโรม พาวเวลประธานเฟด ก็แถลงว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยนะคะก็เกิดขึ้นได้ถ้าเกิดเงินเฟ้อควบคุมได้ แต่ก็ไม่คิดว่าเฟดจะปรับลดดอกเบี้ยในเดือนมีนาคม ตลาดตัดความหวังไปแล้วนะคะว่าเฟดจะปรับลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนมีนาคมตอนนี้โอกาสความเป็นไปได้เหลือแค่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนพฤษภาคม แล้วก็ยังมีความหวังว่าปีนี้อาจจะลดดอกเบี้ย ห้าถึงหก ครั้งทีเดียว ส่วนกองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust ขายทองคำต่อเนื่องเป็นวันที่สี่ เมื่อวานขายออกมา หนึ่งจุดเจ็ดสาม ตันค่ะ ราคาทองคำสปอตปิดตลาดเมื่อคืน สองพันสามสิบแปด ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นเพียง สอง ดอลลาร์ค่ะ ส่วนคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน ตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงเล็กน้อย หนึ่งพัน ราย เหลือ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน ราย ดัชนี ไอ เอส เอ็ม ภาคการผลิตเดือนมกราคม เดือนมกราคมตลาดคาดการณ์ว่าอาจจะลดลงเล็กน้อยเหลือ สี่สิบเจ็ดจุดสอง ค่ะ หลังการประชุมเฟดมองว่าก็ยังไม่มีความชัดเจนนะคะ เกี่ยวกับช่วงเวลาในการปรับลดดอกเบี้ย ราคาทองคำอาจจะเคลื่อนไหวลักษณะไซด์เวย์กรอบประมาณ สองพันสามสิบ ถึง สองพันห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็นักลงทุนก็จะรอดูตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร ที่จะประกาศวันศุกร์ที่อาจจะทำให้ทองคำผันผวนอีกรอบหนึ่ง แนวรับ สองพันสามสิบ ดอลลาร์ สองพันยี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ แนวต้าน สองพันห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ สองพันห้าสิบห้า ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน สาม ครั้ง ขายออกช่วงเย็น สามหมื่นสี่พันสองร้อย บาท เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย บาทค่ะ ได้รับผลบวกจากเงินบาทที่กลับมาอ่อนค่าลง ทองแท่งแนวรับ สามหมื่นสี่พันสองร้อย บาท สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท แนวต้าน สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ทองแท่งนะคะ มีอยู่ยังอยากแนะนำว่าให้ขายทำกำไรไปบางส่วนนะคะ ระดับราคา สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท คือเป็นระดับ all time high นะคะ เป็นระดับที่ถือว่าสูงนะคะ อยากถือต่อไปก็ถือต่อไปได้นะคะ แต่ลงทุนระยะสั้นจะขายออกไปก่อนก็ได้ค่ะ ส่วน Gold Future เก็งกำไรฝั่งซื้อให้ไว้ที่ สองพันสามสิบ ดอลลาร์ cut loss สองพันยี่สิบ ดอลลาร์ Gold Online Future ซื้อที่ สองพันห้าสิบห้า ดอลลาร์ cut loss สองพันสี่สิบห้า ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานอ่อนค่า ยี่สิบ สตางค์นะคะ สามสิบห้าบาทห้าสิบสี่ สตางค์ ก็หลักๆขึ้นอยู่กับเงินดอลลาร์เป็นหลักเลยระยะสั้นคาดว่าเคลื่อนไหวในกรอบ สามสิบห้าบาทยี่สิบ สตางค์ถึง สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ ส่วน ยู เอส ดี Future คาดว่าเคลื่อนไหวในกรอบ สามสิบห้า บาทถึง สามสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์นะคะ ก็เข้าซื้อเก็งกำไรได้สำหรับ ยู เอส ดี Future สามสิบห้า บาท ขายทำกำไรที่ สามสิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ